ฟังแล้วเนี่ยใครฟังก็จะรู้สึกว่ามันจะเศร้าๆนะฮะมันจะเศร้าๆหน่อยแล้วแต่ก็ฟังแล้วก็รู้สึกว่า ยกย่องชื่นชมคนที่เป็นคนดี
อืม
นะครับแม้ว่าการยกย่องชื่นชมนั้นจะเป็นไปอย่างเศร้าสร้อยนะดูเหมือนว่าการชื่นชมคนดีเนี่ยคนดีที่ถูกชื่นชมยกย่องนั้น จะไม่ได้อยู่ในสถานภาพที่ดีเท่าที่ควรอะไรประมาณนั้นนะใช่ไหมฮะบางคนก็อันนี้เป็นเพลงที่ผมก็ดูในหนังหรือว่าละครพวกประวัติศาสตร์อะไรต่างๆพวกชาวบ้านบางระจันหรือว่ากองกำลังสี่ร้อยที่อ่างทองนะฮะเขาก็เปิดเพลงนี้คนดีไม่มีวันตายคือเป็นคนที่ทำความดีเพื่อบ้านเมืองบางคนก็ทำแบบปิดทองหลังพระ บางคนก็ทำแบบเงียบๆใช่ไหมฮะแต่พอเรารู้เราก็ยกย่อง
ครับ
เราก็ยกย่องบางคนทำแล้วก็เหมือนกับหนังหน้าเสือโดนโดนด่าโดนตำหนิตลอดเวลานะครับเอาล่ะท่านผู้ชมฮะก่อนจะไป เรื่องราวซึ่งวันนี้เข้มข้นมากนะโดยเฉพาะคดีบอสวันนี้